สวัสดีครับ กลับมาพบกับเบนอีกแล้วนะครับใน Trade Journal เนาะตอนนี้ก็วันที่ 28 สิงหาคมนะครับ หายไปเกือบเดือน 2 เดือนเลย ไปทำ backtest มานะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจของคริปโตเนี่ยทำครบแล้วนะครับ 100 ไม้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ทำไป 104 ไม้นะครับ ก็กำไรนะครับ ก็ equity curve ก็ประมาณนี้นะครับ แต่อันเนี้ยยังไม่ได้รวมกับค่า fee นะ ถ้าเป็นค่า fee อาจจะแบบกำไรไม่ได้เท่านี้นะครับ จะต้องหักกำไรไปก่อน ซึ่งอัตราส่วนที่มันเป็นเสมอเนี่ย ถ้ามันเป็น1ต่อ1เนี่ย มันเยอะนะครับ ถึงเราชนะ 74 เนี่ย อัตราส่วนที่เสมอก็ประมาณ 30 กว่าๆเลยนะครับ ซึ่งสีเขียวนี่คือได้กำไรเต็มๆนะครับ มันก็จะน้อยกว่านิดนึงนะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีฟ้าซะมากกว่านะครับ สีเขียวจะไม่ค่อยติดกัน ตอนนี้เราก็จะลองเทรดแบบนี้ไปก่อน ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราจะปรับแผนใหม่เป็น1ต่อ 1.5 ตัด TP ไปเลยประมาณนี้นะครับ ก็คือพอ1ต่อ1ปุ๊บ เอาเท่าทุน ก็คือแบบไม่ขาดทุนเป็นเสมอไป แล้วก็เอากำไรที่1ต่อ 1.5 นะครับ ก็สำหรับคริปโตก็ประมาณนี้ ส่วน ฟอเร็ก นะครับทำไป 99 ไม้และ 98 ไม้นะครับทำไป 98 ไม้อีก 2 ไม้ก็จะครบ 100 ไม้ ก็คือยังบวกอยู่นะ ยังเป็นบวกอยู่นะครับ หลักการเดิมเราจะเทรดวันละประมาณ 1-3 ไม้ ถ้าเทรดจริงๆนะ แต่ว่าตอน backtest เนี่ยเป็นเทรด 1-2 ไม้นะครับ แต่ว่าในช่วงประมาณเดือนแรก ผมจะเทรดวันละ 3 ไม้ ประมาณนี้ ซึ่งคริปโตเนี่ย ฟอเร็กเนี่ยมันได้เงินดีกว่าคริปโตนะครับ ในการเทรดสั้นๆนะ แล้วมันไม่ได้หักค่าธรรมเนียมด้วย มันเลยโอเคกว่า ส่วนคริปโตเนี่ย มันจะเสียค่าธรรมเนียมเยอะในการเทรดสั้นนะครับ ตรงส่วนเนี้ยผมจะลองคิดดูก่อนว่าคริปโตอาจจะเปลี่ยนเป็นเทรด time frame ใหญ่ขึ้นไหม ถ้า time frame 15 นาทีอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันได้กำไรแบบที่มันพออิ่มหน่อย แบบพออิ่มกับจำนวนค่าธรรมเนียมนะครับ ส่วน Forex เนี่ยเราเทรดสั้นได้เลย 1 นาที เพราะว่ามันเสียค่าเป็นค่า spread โอเค เราพูดถึงการ backtest ไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็มั่นใจมากขึ้นนะครับ เพราะว่า win rate มันก็เกิน6มันก็เกิน 50% นะครับ win rate ตอนนี้ก็ 65 เนาะสำหรับ Forex เรามาดูกราฟกันดีกว่าครับเนี่ย ตอนนี้นะครับกราฟวิ่งเป็น sideway นะครับ ระบบเดิมนะครับกับที่ใช้ตอนก่อนที่จะหายไปนะครับ รอย EMA มันตัดกัน 3 เส้นนะครับ ตอนนี้ยังเป็น sideway เล่นไม่ได้นะ อันนี้ผมตีไว้นะครับ ตอนนี้มันก่อน 7 โมงเนาะ ก็เลยไม่ได้เล่น เราจะเล่นตั้งแต่ 7 โมงถึงบ่าย 3 นะครับ วันละ 1 ถึง 2 1 ถึง 3 ไม้ แต่ตอนนี้เป็นพอร์ตทดลองอยู่นะครับ เดี๋ยวน่าจะสัปดาห์หน้าเนี่ย น่าจะเล่นพอร์ตจริงแล้ว แต่จริงๆอ่ะอยากปั้นให้ได้เป็น 1,000 ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นวันศุกร์เนี่ยแผนของผมก็คือจะเล่นแค่1ต่อ1นะครับ ก็คือขอปิดกำไรด้วยบวก ปิดสัปดาห์ด้วยบวกก่อน แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยค่อยว่ากันใหม่ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ในมุมมองภาพใหญ่ยังคงเป็นขาขึ้น แต่อาจจะมีการย่อลึกก็ได้นะครับ เราเล่นที่ time frame 1นาที เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาผันผวนเยอะ ยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนมีสัญญาณนะครับ มาต่อกันครับ เมื่อเช้าเนาะที่เราดูไปประมาณแถวๆนี้นะครับเนี่ยกราฟวิ่ง sideway มาตลอดเลย อันนี้นะครับกราฟเพิ่งทำทรงเป็นขาลงอย่างที่เราเห็นได้ชัดนะครับเส้น EMA 3 เส้นเนี่ยเรียงกันแล้วก็ถ่างออกจากกัน ตอนนี้เดี๋ยวรอราคาลงมาปิดต่ำกว่า EMA 50 เราก็จะกดเข้าไปเลยนะครับ เป็นไม้แรกของวันนะ น่าจะได้ไม้เดียวด้วยเพราะตอนนี้บ่ายโมงแล้ว บ่ายโมงแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะเล่นถึงบ่ายสามน่าจะได้ไม้เดียว ต้องรอมันปิดต่ำก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ confirm หนึ่งอย่างคือตรงเนี้ย stochastic มีอยู่ overbought แล้วก็ตัดกันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าต้องรอให้มันงุ้มหัวลงก่อนนะครับ งุ้มหัวลงก็คือต้องรอกราฟมันวิ่งลงนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือเห็นแล้วว่ามันตัดกัน ทีนี้เนี่ยในการเล่น sell เนี่ยครับ เราจะเข้าไปแล้วเราจะตั้ง stop loss เนี่ย1 ATR นะครับ ก็คือเอาเลขตรงเนี้ยไปบวกกับราคาสูงสุด ก็ต้องบวก 11 pip ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยไม่ใช่ 11 pip 1.1 pip หรือ 11 จุดนะครับ เพื่อที่มันจะเป็นการถ่างระยะไม่ให้โดนค่า spread กินก่อนที่จะวิ่งไป TP นะครับ แต่ตอนนี้กราฟยังวิ่งขึ้นอยู่ เรายังไม่ action ใดๆ ก็ต้องรอกราฟวิ่งลงนะครับ โอเค
ใหม่ที่เหนือกว่าเดิมลงได้ถึง 5 ชั้นบนของหนังศีรษะฟินแบบรังแค มั่นใจ 100% Head and Shoulders
ตอนนี้นะครับราคาเนี่ยลงมาปิดต่ำกว่า EMA 50 แล้วก็ตรงนี้ Stochastic มีการวิ่งลงแล้วนะครับ เป็นโมเมนตัมที่อาจจะลงต่อได้ เรารออีก 9 วินะครับ เพื่อกดเข้าออเดอร์
ความสุขเล็กๆกับเอ็กซ์สีเหลืองทอง
กดเลย โอเคครับ ทีนี้เนี่ย
แล้วปล่อยผมไปเลย
SL เราจะเป็น เดี๋ยวขอตั้งก่อนนะครับ
3 ส่วนผสมทรงคุณค่า
เนี่ยจากตรงนี้นะครับเป็นจุดสูงสุดเนาะ จุดสูงสุดตรงนี้มันจะอยู่ที่
ซันซิลสูตรใหม่
401 401 บวกอีก 15 กลายเป็น 16 ก็ตั้งไปเป็น 16 นะครับ แล้วก็บวกอีก 11 ให้มันเป็น 26 27 นี่อันนี้คือ stop loss ในขาลงนะครับ เพราะเราต้องกันค่า spread ไว้ด้วย เสร็จแล้วเนี่ย TP แล้วก็จะเป็น1ต่อ 1.5 ไม้นี้เล่นไม้เดียวน่าจะอิ่มนะครับ แต่ถ้าแพ้ก็อิ่มเหมือนกัน โอเค เราตั้งในระบบก่อน แบบนี้นะครับ แล้วก็กำไร
แต่มีบางสิ่ง ที่ให้เราสิ้นหวัง เมื่ออยู่ในมือที่คุณมั่นใจ
เรียบร้อย ถ้ากำไรเราจะได้ 30 แต่ถ้าขาดทุนเราจะเสีย 20
อย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยาก
ทีนี้เรามาดูตรงนี้ใหม่
แห้งสีเสื้อหมดห่วงแค่เติม
401 บวกอีก 15 กลายเป็น 16 ถูกแล้ว
ไม่ต้องขยี้
แล้วก็บวกอีก 11 กลายเป็น 27 ถูกแล้วนะครับ โอเค ที่เหลือก็คือปล่อย
กับผงซักฟอก
เดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน
สลายคราบที่ซักออกยาก
อันนี้เราไม่น่ารอดนะครับ อีกนิดนึงแพ้แล้วครับ เสียไป 20.48 จะบอกว่าทุกวันจันทร์เนี่ย เรามักจะแพ้นะครับ เนี่ยที่ผมตีสีเหลืองไว้เนี่ย อย่างเดือนที่แล้วเนี่ย ไม้2แพ้ แพ้เห็นไหมครับ ไม้2แพ้ แพ้ แพ้ เห็นไหม เราจะแพ้บ่อยวันจันทร์ เพราะฉะนั้นไม้นี้ถ้าแพ้ก็ไม่ได้แปลกใจ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะฮะ เราน่าจะได้ไม้เดียวนะครับ เพราะว่าถ้าจะเล่นเป็นขาลงต่อเนี่ย กราฟมันต้องวิ่งกลับลงมา แล้วก็ทำ pullback ใหม่ แล้วก็วิ่งลงนะครับ แต่ในกรณีนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นขาขึ้นในภาพ 15 นาทีนะครับ ในภาพนี้เนาะ เนี่ย จุดเข้า 15 นาที มันก็จะมาตรงแท่งนี้นะครับ อีก 3 นาทีเนี่ย ทีนี้เนี่ย เราอาจจะต้องเจอกันรอกราฟใหม่วันพรุ่งนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เสียไป 20.48 ยังไงเดี๋ยวผมขอไปจดก่อน แล้วยังไงกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ